ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สิบสอง ราศีราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ราศีพิจิก มีดวงเฮง ลัคนาราศีพิจิก สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปจะดีมาก เหมือนจะอาภัพมีเหตุในชีวิตพลัดพรากจากพ่อแม่ ไปอยู่กับปู่ย่าตายาย หรือพ่อแม่จะล้มหายตายจาก หรือพ่อแม่ไปก่อน หรือคุณแยกมาอยู่ต่างหาก หรือไปเรียนที่ไกล พ่อหรือแม่ครอบครัวเดินทางไกลไม่ได้อยู่ด้วยกัน ลัคนาราศีกำพร้าสามีภรรยา แต่งแล้วเลิก แต่งแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือเราไม่ได้เลิกไม่ได้หย่า แต่ได้แฟนเป็นลูกกำพร้าเหมือนกัน หรือคู่เป็นชาวต่างชาติ คู่แปลกๆ บางทีตกมืดมิด บางทีรุ่งโรจน์แต่โดดเดี่ยว แต่ไม่ต้องกลัวมันเป็นชะตากรรม ชาวลัคนาราศี ชีวิตไม่สมปรารถนา มีอุปสรรคติดขัด เห็นอยู่ตรงหน้าแต่ยังคว้าไว้ไม่ได้ กู้หรือทำเอกสารอะไรก็ไม่ผ่าน แต่หลังจาก สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไป จะสมหวังหยิบจับอะไรก็จะได้ ราหูแยกกับพฤหัสบดีเมื่อไหร่ ที่ไม่ได้สมใจจะกลับมาสมใจเป็นต้นไปค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ฟ้าจะเปิดสำหรับคุณอย่างแน่นอน จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค จะมีโอกาสซื้อขายเจรจาให้ผ่านไป ไม่ติดขัดดังเก่าก่อน จะโชคดีสมหวังรวยๆค่ะ คุณเป็นคนมีญาณมีลางสังหรณ์ คบคนยาก และคนคบยากเช่นกัน มีโลกส่วนตัวสูง ในยามที่วิปริตของเรื่องรอบตัว แต่คุณจะมีช่องให้เดินไปได้ดีกว่าคนอื่น แต่ในทางกลับกัน คนอื่นพอมีช่องทางเดิน แต่คุณกลับอับเฉาและมองไม่เห็นช่องทางนั้น อัญมณีเสริมดวงเป็นนิลกับบุษราคำไว้ประจำตัว เป็นกำลังของชีวิต ใส่แล้วจะให้มี passion ในการเกิดพลังได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ